ตำนานลึกลับของหญิงสาวที่ถูกฝังทั้งเป็น Midnight Mary ในรัฐคอนเนคติคัตเป็นรัฐทางตะวันออกในสหรัฐอเมริกาอยู่ในเขตนิวอิงแลนด์ ที่นี่มีตำนานลึกลับเกี่ยวกับหญิงสาวที่ถูกฝังทั้งเป็น ตำนานของเธอเป็นที่รู้จักกันในชื่อ Midnight Mary หลุมศพอันโด่งดังของเธอตั้งอยู่ในสุสานเอเวอร์กรีนซึ่งเป็นพื้นที่ฝังศพขนาดใหญ่ในยุควิกตอเรีย ตำนานของเธอถูกเล่ากันมาอย่างหลากหลาย ทุกคนรู้จักเธอในชื่อของ แมรี่ฮาร์ต ซึ่งตำนานทั้งหมดต่างก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากคำจารึกที่แปลกประหลาดบนหลุมศพของเธอ ดังนี้
The people shall be troubled at midnight and pass away at high noon, just from in about to renew her daily work in her full strength of body and mind. Mary Hart, having fallen prostrate, remained unconscious until she died at midnight.
คำพูดที่น่าสยองขวัญบนประโยคบนสุดหมายความว่า ประชาชนจะต้องเดือดร้อนและตายในเวลาเที่ยงคืน ส่วนข้อความด้านล่างก็มีความหมายที่ลึกลับ แต่ถ้าได้อ่านและรู้ตำนานของเธอ ทุกคนจะต้องขนลุก ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก ซาร่าฮาร์ตหญิงสาวผู้พักอาศัยอยู่ในรัฐคอนเนคติคัตได้ต้อนรับแมรี่ฮาร์ตหลานสาววัยสิบสองปีเข้ามาอยู่ในบ้านเดียวกัน แมรี่เป็นเด็กกำพร้า เพราะว่าพ่อแม่ของเธอเสียชีวิตไปหมดแล้ว เธอจึงมีแค่ซาร่าผู้เป็นป้าคอยดูแล จนกระทั่งเวลาล่วงเลยไปหลายปี ตอนนี้ทั้งคู่มีความสนิทสนมกันมากจนเหมือนเป็นแม่ลูกกันจริงๆ เช้าวันหนึ่ง ในขณะที่ทั้งคู่กำลังทำงานบ้านกันปกติ จู่ๆ แมรี่ก็ล้มลง ในตอนแรกซาร่าคิดว่าหลานสาวของเธอแค่เป็นลม แต่เธอกลับหยุดหายใจ การเสียชีวิตของแมรี่ หลานสาวอันเป็นที่รักทำให้ซาร่าเศร้าโศกเสียใจ และแทบจะไม่เชื่อเสียด้วยว่า แมรี่มาจากไปในขณะที่อายุยังน้อย แต่ซาร่าก็จำใจต้องฝังแมรี่ในวันถัดมา และในคืนนั้น เธอก็ฝันร้าย ซาร่าเห็นแมรี่ตะกุยตะกายอยู่ในโลงศพพร้อมกับกรีดร้องอย่างบ้าคลั่งให้คนช่วย หลังจากตื่นขึ้นมา ซาร่าไม่เชื่อว่านี่คือความฝัน เธอจึงเดินไปยังโบสถ์เพื่อขอร้องให้ขุดหลุมศพของแมรี่ขึ้นมา ไม่มีใครเชื่อคำพูดและความฝันของซาร่า จนกระทั่งเปิดโลงศพของแมรี่ ซึ่งทุกคนก็ต้องพบกับเรื่องที่น่าตกใจ ร่างไร้วิญญาณของแมรี่ ตาเหลือกถลน ใบหน้าของเธอเหมือนใบหน้าของคนที่เผชิญกับความตายที่น่าสยดสยองจากภาวะการขาดอากาศหายใจ เล็บของเธอฉีกขาด และเต็มไปด้วยเลือด ฝาโลงด้านในถูกตะกุย และทิ้งร่องรอยแห่งความทรมานเอาไว้ ถูกฝังทั้งเป็นว่าน่ากลัวแล้ว แต่ที่น่ากลัวกว่าคือการตายแล้วฟื้นขึ้นมาในโลงศพใต้ดินลึก และไม่มีทางรอด นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับแมรี่ฮาร์ตในวันที่ สิบหก ตุลาคม ปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นหนึ่งในเคส การฝังแต่ไม่ตายที่เกิดขึ้นหลายครั้งในอดีต หลังจากการตายของแมรี่ก็เกิดตำนานน่าสยองขวัญมากมาย ที่สร้างทั้งความหวาดกลัวและความอยากรู้อยากเห็นให้กับชาวเมืองเอเวอร์กรีน เริ่มจากการที่มีการกล่าวอ้างว่าแมรี่เป็นแม่มด และเธอจะลุกขึ้นจากหลุมศพในตอนเที่ยงคืน เมื่อมีใครก็ตามอยู่ที่บริเวณหลุมศพของเธอ เพื่อทำให้คนเหล่านั้นตายตามเธอไปด้วย กรณีที่โด่งดังเรื่องหนึ่ง คือมีวัยรุ่นสามคนอยากท้าทายตำนานของแมรี่ พวกเขาเดินทางมาที่หลุมศพของแมรี่ในยามค่ำคืน และพวกเขาก็ทุบหินจารึกของเธอ วันเวลาผ่านไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนกระทั่งเจ็ดปีต่อมาที่คำสาปเริ่มแสดงผล วัยรุ่นหนึ่งในสามเสียชีวิตจากการโดนฆ่าตัดคอ โดยที่ไม่สามารถตามจับฆาตกรได้ เจ็ดปีถัดมา วัยรุ่นคนที่สองก็เสียชีวิตด้วยสาเหตุที่ไม่สามารถอธิบายได้เช่นกัน และหลังจากนั้น ยี่สิบเอ็ด ปี หลังจากการทุบหลุมศพของแมรี่ วัยรุ่นคนสุดท้ายที่ตอนนี้อยู่ในวัยกลางคน ก็ถูกพบว่าเสียชีวิตในลักษณะเดียวกัน อีกเรื่องหนึ่งเล่าว่ามีกะลาสีสามคนมาที่หลุมศพของแมรี่ เพื่อพิสูจน์ว่าเธอจะลุกออกมาจากหลุมศพตอนเที่ยงคืนหรือไม่ ก่อนเที่ยงคืนเล็กน้อย พวกเขาได้ยินเสียงแปลกประหลาดดังขึ้นบริเวณหลุมศพของแมรี่ เสียงนั้นเหมือนกับเสียงเดินของสิ่งมีชีวิตบางอย่าง ซึ่งสร้างความตกใจให้กับกะลาสีทั้งสาม พวกเขารีบตะเกียกตะกายวิ่งหนีออกจากสุสานโดยพยายามปีนขึ้นรั้ว เพื่อกระโดดหนีออกมา แต่ทั้งสามคนก็ลื่นล้ม และถูกเหล็กแหลมเสียบยึดร่างเอาไว้ พวกเขาถูกพบว่ากลายเป็นศพห้อยอยู่บนเหล็กแหลมในช่วงเช้าวันรุ่งขึ้น จะเห็นได้ว่าเรื่องราวของ Midnight Mary ส่วนใหญ่จะมีตอนจบที่เหมือนกัน นั่นก็คือความตาย เรื่องราวของเธอเคยปรากฏในหนังสือ Legendary Connecticut ของเดวิดฟิลิป ที่เล่าถึงตำนานที่โด่งดังของการเผชิญหน้ากับอาถรรพ์ Midnight Mary มีชายสองคนเดินทางไปที่หลุมศพของแมรี่ เพื่อพิสูจน์ว่าเธอจะลุกขึ้นจากหลุมศพในตอนเที่ยงคืนหรือไม่ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง เรื่องเล่าไว้เพียงแค่ว่าชายคนที่หนึ่งร้องตะโกนเหมือนคนเสียสติวิ่งหนีออกจากสุสานแต่ชายคนที่สองยังคงเฝ้าดูว่าแมรี่จะโผล่ออกมาจากหลุมศพของเธอหรือไม่ จนกระทั่งรุ่งเช้าชายคนที่สองก็ยังไม่กลับมา ชายคนที่หนึ่งรวบรวมความกล้าเดินทางไปที่สุสานเพื่อไปตามหาชายคนที่สองแต่สิ่งที่เขาพบก็คือศพเพื่อนของเขาที่แข็งตายในสภาพใบหน้าและท่าทางที่แสดงอาการหวาดกลัวกางเกงของเขาถูกเกี่ยวติดอยู่ที่พุ่มไม้หนามเขาคงคิดว่าแมรี่คว้าตัวของเขาไว้ความตกใจทำให้เขาช็อกจนกระทั่งหัวใจหยุดเต้นและเสียชีวิตในที่สุด กรณีนี้เห็นได้ชัดว่าถึงแม้ว่าแมรี่อาจจะไม่ได้ปรากฏตัวออกมาแต่ตำนานของเธอก็น่ากลัวพอที่จะฆ่าคนให้ตายได้ นอกจากตำนานของแมรี่ฮาร์ตที่ถูกฝังในขณะที่ยังไม่ตายในอดีตก็เคยมีเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นหลายครั้งเช่นเดียวกัน ในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง ช่างทำรองเท้าของชาวเยอรมนีวัย สี่สิบ ปี เสียชีวิต คนในครอบครัวเสียใจจากการจากไปของเขา ถึงแม้ว่าศพของเขาจะไม่มีกลิ่นเหม็นหรือการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นกับร่างกายของเขาแต่คนในครอบครัวก็เข้าใจว่าเขาเสียชีวิตไปแล้วงานศพของเขาดำเนินไปตามขั้นตอนจนกระทั่งมาถึงการขุดหลุมฝังศพขณะที่คนขุดหลุมฝังศพโกยดินกองสุดท้ายไปวางถมลงบนฝาโลง เขาก็ได้ยินเสียงเคาะจากด้านล่าง คนขุดหลุมพบว่าช่างทำรองเท้ากำลังเคลื่อนไหวอยู่ในโลงศพของเขาเอง ดังนั้นเขาจึงถูกดึงขึ้นมาจากหลุมแพทย์ได้ทำการเปิดเส้นเลือดปรากฏว่าเลือดของเขายังสูบฉีด และไหลไปทั่วผ้าห่อศพดังนั้นแพทย์และญาติพยายามช่วยชีวิตของเขาเป็นระยะเวลาสามวันแต่เขาก็ไม่ฟื้นดังนั้นร่างของเขาจึงถูกนำไปฝังอีกครั้งเป็นครั้งสุดท้าย อีกเคสอื้อฉาวเป็นเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด แองเจโล เฮสชายชาวฝรั่งเศสในวัย สิบเก้า ปีได้ประสบอุบัติเหตุทางมอเตอร์ไซค์เขาขี่รถไปชนคนอื่นและทำให้เขาไถลไปชนกับกำแพงอิฐใบหน้าของเขาเสียโฉมและเละเทะมากจนพ่อแม่ของเขาไม่ได้รับการอนุญาตให้ดูศพหลังจากการตรวจจนแน่ใจว่าไม่พบชีพจร แพทย์ได้ประกาศว่าเขาเสียชีวิตสามวันถัดมาเขาถูกฝังแต่เนื่องจากการสืบสวนของบริษัทประกันทำให้มีความจำเป็นต้องขุดร่างของเขาขึ้นมาหลังจากงานศพสองวันสิ่งที่น่าประหลาดใจก็คือร่างกายของเขายังคงอบอุ่นอยู่มากการตรวจสอบจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์สรุปว่า เขาแค่อยู่ในอาการโคม่าร่างกายของเขาต้องการออกซิเจนน้อยมากซึ่งนั่นทำให้เขายังมีชีวิตอยู่หลังจากนั้นเขาได้รับการผ่าตัดหลายครั้งจนร่างกายเขาฟื้นฟูและหายเป็นปกติ หลังจากนั้น เขาจึงกลายเป็นคนดังของฝรั่งเศสและได้รับการสัมภาษณ์จากสื่อที่เดินทางมาจากหลายพื้นที่ และทั้งหมดนี้คือตำนานบางส่วนของคนที่เคยถูกฝังทั้งเป็น ทั้งที่พวกเขายังมีชีวิตอยู่ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ